ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเปาโตโยต้าชัวร์ครับ วันนี้เปามีรถ Fortuner มาแนะนำหนึ่งคันครับ เป็น Fortuner 2.8 TRD Black Top 2018 ครับ เดี๋ยวเรามาดูdetail คร่าวๆกันครับสำหรับเจ้า Fortuner 2.8 TRD Black Top ตัวนี้นะครับ ด้านหน้า ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวครับผมไฟได้เป็นไฟ LED มีไฟตัดหมอก คิ้ว สีเทา สีเงินเงานะครับ แล้วก็จะมีกระจังรังผึ้งตรงนี้ ด้านหน้าค่อนข้างสวยครับ ตามสไตล์ Fortuner นะครับ ล้อตัวนี้ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็ก TRD ขอบ 20 เป็นชุดแต่งของ TRD ครับผมรอบคันตกข้างมีไฟเลี้ยวติดกระจกนะครับ ปลอกจับประตูเป็นเงิน สำหรับด้านหลังก็โฉบเฉี่ยวตามสไตล์ Fortuner ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันครับทีนี้ ส่วนภายใน Fortuner คันนี้จะเป็นโทนดำแดงครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction มี paddle shift บวกลบ สามารถเล่นเกียร์ขึ้นได้ คันนี้เป็น4คูณ4นะครับ สามารถปรับขับ 4 ขับ 2 ได้อัตโนมัติครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันครับเบาะ สามารถปรับเอนหน้าเอนหลังได้ครับ เป็น push start ส่วนเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้คือได้เป็น JBL รอบคันครับผม ถือว่าคุ้มค่าสำหรับราคาที่ต้องจ่ายมากครับ สำหรับภายในครับไม่มีอะไรมากครับผม สวยโฉบเฉี่ยว ดุดันตามสไตล์ Fortuner ครับ สำหรับราคาเจ้า Fortuner 2.8 TRD Black Top คันนี้ ราคาอยู่ที่ 1,320,000 บาทครับผม ส่วนลูกค้าที่เครดิตดี ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% 12 เดือน มีทดขับฟรี 90 วัน ท้ายนี้ เปาก็ขอฝากติดตามเพจ Toyota ชัวร์อุบล แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือทัก มาได้ที่เพจเปาเลยได้เลยนะครับ Toyota ชัวร์อุบล by เซลเปานะครับ ขอบคุณมากครับ